บอกแล้วไง แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต
เจ้าน่าจะ เจ้า เจ้าน่าจะเล็งที่หัวของข้า
กราบสวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้ธานอสก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราถูกแบนนะครับ กฎของเกมนี้เวลาถูกแบนเนี่ย คุณจะขุดได้ต่ำกว่าปกติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราขุดได้น้อยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย อันนั้นคือถูกแบนนะครับ ทีนี้เราจะเช็คยังไงว่าเราถูกแบนไปดูกันเลยนะครับ Let's go เริ่มต้นนะครับ ก็ให้มาเช็คที่เว็บนี้นะครับ waxbox dot io นะครับ slash account แล้วก็ตามด้วย account wax ของเรานะครับ เราก็มาพิมพ์ต่อใส่ไปเลยนะครับ อ่า เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราขุดได้ทีละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือถูกแบนแล้วนะครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับว่าเขาเริ่มแบน ไอ ดี นี้ของผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็วันที่ สิบสาม นะครับ ช่วงบ่ายสองสี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็คือช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ผมก็เริ่มโดนแล้วครับ ก็โดนทยอยสอยไปเรื่อยๆนะครับ ไหนๆก็ถูกแบนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ unstake ไอ ดี ที่ถูกแบน เนื่องจาก ไอ ดี เนี้ยของผมให้อีก ไอ ดี หนึ่ง stack ให้นะครับ ไอ ดี ไหน stack ให้เราต้องล็อกอิน ไอ ดี นั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไป เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ wallet จากนั้นเราก็ไปตรง อ่า stake cpu และ net นะครับ เรามาดูที่เมนู unstake นะครับ มันก็จะมีหลายๆ ไอ ดี นะครับ ที่เรา stack ไว้ staking สิเนาะ เมื่อ ไอ ดี ไหนถูกแบนเราก็ unstaking ตัวนั้นนะครับ ก็มาดู ใส่ ไอ ดี เข้าไปมันก็จะโชว์ขึ้นมา นี่ ไอ ดี ที่ ถูกแบน ผมก็ใส่ไป สองร้อย แล้วก็ ของเน็ตที่ staking ไปก็คือ หนึ่ง ครับ เสร็จแล้วก็กด unstack นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ unstack ได้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูในส่วนของ breakdown breakdown ตัวนี้มันจะบอกถึงว่าเราจะเหลือเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง เห็นไหมเห็นไหมอ๋อ นี่มาแล้ว ดู refund เนี่ยเมื่อกี้ที่เพิ่ง unstake ไป เขาก็จะบอกตรงนี้ ว่าทั้งหมดเนี่ย จะมี ซี พี ยู อยู่ สองร้อย wax net อยู่ หนึ่ง wax ก็จะ refund ให้ สำเร็จก็คือวันที่ สิบหก ช่วงบ่ายสี่ โมงสามสิบสองนาที ก็ประมาณนี้ครับ สาม วันก็จะมีระยะเวลา cooldown ถ้าสมมุติว่าเลยเวลานี้ไปแล้ว ถ้ามันไม่ auto เข้ากระเป๋าเราก็เราก็มาตรง refund refund ตัวเนี้ยจะแสดงให้เห็นว่า cooldown ตรงเนี้ยจะเหลือเป็นศูนย์ เราก็จะมีปุ่ม refund ให้เรากดขึ้นมา เราก็กด refund แค่นี้เราก็ จะได้ wax คืนกระเป๋าแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าระหว่างการที่เรา staking ไอ ดี ตัวเอง แล้วก็ใช้ ไอ ดี หนึ่งซึ่งเป็น ไอ ดี หลักเนี่ย stake ให้ ไอ ดี อื่นๆ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ stake ไอ ดี ตัวเองเนี่ย ข้อดีก็คือจะสามารถได้ wax คืนเนี่ยภายใน สาม วันนะครับ ไม่ delay แต่ข้อเสียก็คือการ stake ให้ตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องรอให้ ซี พี ยู มันเย็นก่อนนะครับ อาจต้องรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะ unstake ได้เกือบหมด แต่ว่าเราจะต้องเหลือค้างไว้เพื่อทำธุรกรรมในการส่งอุปกรณ์ส่งเหรียญ wax ที่ได้รับคืนไปยัง ไอ ดี ใหม่ ก็คือถ้าเรา unstake ไปทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะไม่เหลือ ซี พี ยู ไม่เหลือเลทดังนั้นเราจะไม่สามารถส่งเหรียญที่ได้รับคืนใน ไอ ดี นั้นเนี่ยไปยัง ไอ ดี อื่นได้ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียวิธีการแก้ไขก็คืออาจจะใช้ ไอ ดี อื่นเนี่ย staking ให้ก่อน ตอนที่ได้รับ wax แล้วก็ให้ ไอ ดี เนี้ยส่ง wax ไปยัง ไอ ดี ใหม่ ส่วนการใช้ ไอ ดี หลัก stake ให้ ไอ ดี อื่นๆเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถ unstake ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ ซี พี ยู นั้นเย็น แต่ข้อเสียก็คือเราโดนแบนไม่พร้อมกันเนี่ย มันอาจจะเสียเวลานานกว่าจะได้รับ wax คืน โดยระบบเนี่ยจะยึดเวลา cooldown สาม วันหลังจาก unstake ไอ ดี ล่าสุด สมมุติว่าเรา stake ไอ ดี แรกไป แต่ยังไม่ครบ สาม วัน แล้ววันที่ สอง ต่อมาโดนแบนอีก สอง ไอ ดี เราก็ไป unstake อีก สอง ไอ ดี มันก็จะเริ่มนับ cooldown ใหม่ โดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอปัญหาการ stake ไอ ดี อื่นก็คือ รีบพอรู้ว่าโดนแบนก็ unstake ไปทันที แต่เราลืมนึกไปว่าพอเรา unstake ไปทั้งหมดเนี่ย ไอ ดี นั้นจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้ ดังนั้นใครใช้วิธีนี้ก็เวลารู้ว่าโดนแบนอันดับแรกเราต้องส่งอุปกรณ์ที่มีอยู่ใน ไอ ดี ที่เรา stake ให้เนี่ย ไปยัง ไอ ดี ใหม่ก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเรา unstake มาหมดเนี่ยมันก็จะไม่เหลือ ซี พี ยู เหลือเน็ตให้เราทำธุรกรรมต่างๆบน Chain wax ได้ อันนี้ผมก็ลืมประจำเมื่อสักครู่ผมก็ลืม เดี๋ยวต้องย้อนกลับไป stake ใหม่เพื่อที่จะส่งอุปกรณ์การขุดไปยัง ไอ ดี ใหม่ Stake ไอ ดี ตัวเองมันก็ดีอย่างคือเวลาเรา unstake เราก็ unstake แค่ ไอ ดี ตัวของเราเอง ดังนั้นเนี่ย wax ที่เราจะได้รับคืนก็คือภายในเวลา สาม วัน ถ้าเราใช้ ไอ ดี หลัก stake หลายๆ ไอ ดี มันก็จะเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆ วันที่สองโดนแบนสอง ไอ ดี วันที่สามมาอาจจะโดนแบนอีกห้า ไอ ดี เรา unstake เพิ่มอีกห้า ไอ ดี มันก็เริ่มนับ cooldown ใหม่ ตัวนี้ก็อาจจะทำให้เสียเวลา หรือถ้าใครทำใจได้ว่า เอ้ย ยังไงก็ต้องโดนแบนทั้งหมด ก็คือสามารถ unstake ทั้งหมดเลยทีเดียว แล้วก็ทำใจ แล้วก็ทำ ไอ ดี ใหม่ขึ้นมา นี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน trick หน้าการกลับคืนมาของ Iron Man นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ